มหามรรคาเทียบเทียมฟ้า ตอนที่ 219 ดอกไม้ขาว จิงจิวนึกถึงเรื่องเมื่อก่อนหน้านี้ ฟางจิ่งเทียนเป็นผู้ครองยอดเขาแต่กาลก่อน ย่อมกังวลห่วงใยเขา แต่ยามอยู่เบื้องหน้าผู้คนมากมาย สอบถามระดับความสำเร็จของตนเอง หมายความว่ายังไง ในโลกนี้มีเรื่องมากมายที่ดูเหมือนยากจะเข้าใจ แท้จริงแล้วสามารถอนุมานได้ อย่างน้อยพอล่วงรู้โดยคร่าวๆ เพียงแต่สร้างความเหน็ดเหนื่อยยิ่ง จิงจิวเห็นว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่โต จึงไม่ต้องการสิ้นเปลืองสมาธิอนุมาน ขณะจะไม่นึกถึงเรื่องนี้อีก พลันสังเกตเห็นสีหน้าของกู้ชิง ต้องนึกถึงคำสนทนากับเจ้าล่าเยี่ยที่ผ่านมา เขาบอกให้ชายหนุ่มแซ่หยวนเข้าห้องไปรอคอย จากนั้นบอกเล่าเรื่องนี้ต่อกู้ชิงตั้งแต่ต้นจนจบ กู้ชิงค่อยทราบว่าฟางจิ่งเทียนเคยคิดฆ่าจิงจิว สร้างความตระหนกจนหน้าซีดขาว กล่าวว่า ท่านเรียนบอกต่อท่านเจ้าสำนักหรือไม่ ฟางจิ่งเทียนเป็นผู้ครองยอดเขาแต่กาลก่อน มีศักดิ์ฐานะสูงยิ่ง มีแต่ท่านเจ้าสำนักกับผู้รักษาวินัยกระบี่จึงมีสิทธิ์ลงโทษได้ จิงจิวกล่าวว่า นี่ไม่มีหลักฐาน มันกระทั่งลั่วไหวหนันยังไม่ฆ่า อย่าว่าแต่ศิษย์น้องของตนเอง กู้ชิงครุ่นคิด ท่านบอกเรื่องนี้ต่อเราต้องการให้เราทำอะไร จิงจิวกล่าวว่า ให้สะสางเรื่องนี้ ทั้งคำนวณว่ามันอาจทำยังไง พวกเราสมควรทำฉันใด กล่าวจบผุดลุกขึ้นเดินเข้าห้อง ชายหนุ่มแซ่หยวนยังรออยู่ในห้อง กู้ชิงทราบว่าอาจารย์คิดบอกกล่าวกับชายหนุ่มแซ่หยวน จึงไม่ใส่ใจ พอนึกถึงภารกิจที่อาจารย์มอบหมายให้ สร้างความขุ่นข้องใจยิ่ง ชายหนุ่มแซ่หยวนจากไปแล้ว จิงจิวเดินถึงริมหน้าต่าง กวาดตามองออกไป เมื่อมองไปทางเมืองสีขาว เขาเห็นศาลเจ้าหลังนั้น เมื่อมองไปทางใต้ เขาไม่ทราบว่าศิษย์พี่อยู่ที่ใด เมืองจีเยี่ย เมฆเย็นเยียบทางเหนือค่อยสลายคลาย เมืองที่คลึกครื้นตลอดมาค่อยคืนสู่ชีวิตชีวา ตามเหลาสุราร้านอาหารมีแขกเหรื่อนั่งเต็ม ทุกที่ทางมีแต่ไอร้อนซึ่งเกิดจากหม้อไฟที่ใช้จุ่มลวกเนื้อ ภายในห้องพิเศษของเหลาสุราแห่งหนึ่ง บนโต๊ะจัดตั้งหม้อไฟ ในหม้อต้มน้ำแกงหม่าล่ากับซุปน้ำใส น้ำแกงที่เดือดพล่านส่งผลให้อาหารในหม้อพลิกตัววุ่นวาย ชายชราอ้วนเตี้ยถูจมูกตัวเอง เกิดความรู้สึกเลี่ยนยิ่ง กล่าวว่า อาหารนี้รับประทานไม่เบื่อหรือ ชายหนุ่มกล่าวว่า อาหารที่แตกต่างให้รสชาติที่แตกต่าง ในโลกนี้มีอาหาร104,000อย่าง รสชาติก็104,000อย่าง ไหนเลยเบื่อได้ ชายชราอ้วนเตี้ยใช้ตะเกียบคีบผักขมจากในน้ำซุปใส จุ่มเครื่องปรุงรับประทานพร้อมเต้าหู้ พบว่ารสชาติยังไม่เลว ไม่ทราบเป็นเพราะอาหารลวกปาก หรือว่าเมื่อครู่ถูแรงไป จมูกของเขายิ่งแดงก่ำกว่าเดิม ปากส่งเสียงอู้อี้ว่า หลังจากนี้คิดทำอะไร ชายหนุ่มกล่าวว่า ข้าพเจ้าคิดไปชมดูเด็กที่ชื่อหวังเสี่ยวหมิงนั้น ชายชราอ้วนเตี้ยหน้าเคร่งเครียดลง กล่าวว่า ท่านตระเตรียมให้มันแย่งชิงรากฐานของบรรพบุรุษเราไป ชายหนุ่มกล่าวว่า เด็กที่ดูแลสำนักเหมันตอนนี้ เรียกว่าซูจื่อเยี่ยกระมัง เราชมชอบชื่อนี้ แต่จะไม่เข้าข้างคนใดคนหนึ่ง ผู้ใดชนะก็เป็นสิทธิ์ของท่านดีหรือไม่ ชายชราอ้วนเตี้ยแค่นหัวรอกกล่าวว่า ท่านใช่เห็นว่าตัวเองเจ้าอุบายความคิด จึงตั้งชื่อตัวเองว่าอินซันหรือไม่ ชายหนุ่มหามีโทสะไม่ หากยิ้มพลางกล่าวว่า ท่านเป็นปราจารย์สามของสำนักเหมัน หากใช้ชื่อนี้กลับเหมาะสมยิ่ง ต้องการให้ข้าพเจ้ายกให้ท่านหรือไม่ ชายชราอ้วนเตี้ยอัดอั้นตันใจยิ่ง กล่าวเป็นเชิงเยาะเย้ยว่า เจ้าตัวน้อยที่เรียกว่าจิ่งจิ่วยังมีชีวิตอยู่ ท่านใช่ผิดหวังยิ่งกระมัง ชายหนุ่มไม่สนใจเขา หากคีบมันสมองชิ้นหนึ่งจากในน้ำแกงหม่าล่า จุ่มลงในชามน้ำมันงาที่ผสมหอมซอยกระเทียมทุบ ชายชราอ้วนเตี้ยรู้สึกไร้รสชาติ ต้องกล่าวว่า มันสมองหมูไม่น่ารับประทานเท่ามันสมองคน ชายหนุ่มอินซันครุ่นคิด ตนเองเป็นมันสมองสุกร ตอนแรกกลับดูไม่ออกว่าจิงจิ่วเป็นผู้นั้น วันที่สอง อาจารย์และศิษย์ค่ายสำนักต่างๆ เตรียมเดินทางกลับ ยามเช้าตรู่ ไปเจ้ามายังตัวตึกของสำนักเขาเขียว ไม่ว่าพนักงานที่ปัดกวาดลานตึก หรือศิษย์สำนักเขาเขียวที่ตื่นขึ้นมาฝึกกระบี่ ล้วนรู้ความเป็นอย่างดี หาได้สกัดขัดขวางไม่ ชายหนุ่มแซ่หยวนลังเลเล็กน้อย ไม่ทราบควรทำยังไงดี กู้ชิงฉุดลากเขาเข้าไป ครุ่นคิดว่าเรื่องของผู้อาวุโสไม่ถึงรอบให้พวกเราวุ่นวายใจ แน่นอนท่านคิดแอบฟังก็หาเป็นไรไม่ แต่ตอนนี้ฟ้าสางสว่างแล้ว ที่ลานตึก แว่วเสียงสนทนาดังมา ชายหนุ่มแซ่หยวนเงี่ยหูฟัง ต้องร้อนใจขึ้นมากล่าวว่า นางสมควรเรียกอาจารย์อาจิ่ง พานเรียกศิษย์พี่จิ่ง ไม่ทราบมีเจตนาใด ข้าพเจ้าความจริงสมควรเบิกบานใจ ไป๋เจ่ากล่าวเบาๆว่า ข้าพเจ้ามีชีวิตรอดมาได้ มิหนำซ้ำ คล้ายหลับไปตื่นหนึ่ง ก็ซ่อมโอสถทองที่แตกเสียหายได้ ผ่านไปอีกไม่กี่ปี อาจเพาะสร้างทารกแรกเกิดสำเร็จ แต่เหตุใดข้าพเจ้าจึงไม่เบิกบานใจอยู่บ้าง จิ่งจิ่วรับฟังไม่เข้าใจ จึงถามว่า เพราะเหตุใด ข้าพเจ้านึกไม่ถึงว่าพอเข้าฌานสมาบัติเมื่อตื่นขึ้นมาใหม่ หมอกก็สลายคลายแล้ว ไปเจ้ากล่าวอีกว่า หากว่าข้าพเจ้าตื่นก่อนสักปีหนึ่ง ไม่ เพียงไม่กี่สิบวัน ไม่ทราบดีถึงเพียงไหน จิงจิ๋วยังไม่เข้าใจจึงถามว่า หมายความว่ายังไง ไปเจ้ากล่าวเบาๆว่า ทุกประการคล้ายหยุดอยู่ที่6 ปีก่อน หากว่าข้าพเจ้าตื่นก่อน1 วัน ก็จะทำความเข้าใจท่านเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งส่วน เช่นนี้คงดียิ่ง ที่แฝงอยู่ในถ้อยคำล้วนเป็นจิตปฏิพัทธ์ จิงจิ๋วเข้าใจแล้ว รู้สึกตึงมืออยู่บ้าง จึงกล่าว มหามรรคามุ่งฟ้า ทอดยาวไม่มีที่สิ้นสุด หากว่ามีวาสนาต้องได้พบกันใหม่ นี่เป็นการปฏิเสธหรือการหลบเลี่ยง มิหนำซ้ำสำหรับคนชาญฉลาดเช่นพวกเขา หาได้อ้อมค้อมไม่ ไปเจ้าเมื่อมองดูเขา หมอกเย็นเยียบสลายคลาย ท้องทุ่งนอกเมืองสีขาวไม่เหน็บหนาวเช่นปีที่ผ่านมา แต่ลมยังหนาวเย็นอยู่บ้าง เส้นผมที่ข้างหูนางพัดปลิว คล้ายกับดอกไม้ขาวช่อเล็กๆที่สั่นเทิ้มอยู่กลางสายลม ดูไปอ่อนแอยิ่ง ขณะที่จิงจิ๋วคิดกล่าวกระไร นางก็ยกมือเสยผมไปที่ข้างหลังใบหู กล่าวเบาๆว่า ใช่แล้วพวกเราจะได้พบกันอีกโดยเร็ว จิงจิ๋วครุ่นคิด นี่หมายความว่ายังไง ศิษย์พี่ลั่วตายแล้ว แต่ข้าพเจ้าต้องบอกข้อเท็จจริงของเรื่องนี้ต่อท่านพ่อท่านแม่ ไปเจ้าหันเหหัวเรื่องก่อน จิงจิ๋วขานรับว่า ย่อมแน่นอน ไปเจ้านึกถึงเรื่องประการหนึ่ง ต้องยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ระหว่างหลิวสือซุ่ยกับท่านดียิ่ง หาได้เป็นไปตามคำล่ำลือไม่ จิงจิ๋วครุ่นคิด ถงเอียนกับท่านก็มีความสัมพันธ์อันดี เพียงแต่ท่านไม่ล่วงรู้ข้อเท็จจริงของเรื่องนี้ ไม่สะดวกกับการบอกต่อท่าน ประตูตึกถูกเคาะเบาๆ แว่วเสียงกู้ชิงดังว่า อาจารย์ ถงหลูสำนักกระบี่ประจิมขอเข้าพบ ถงหลูจับจ้องมองตาจิ่งจิ่วกล่าวว่า ข้าพเจ้าคิดท้าสู้กับท่าน รอจนท่านกลับเขาเขียวไปพักผ่อน ข้าพเจ้าจะส่งสารกระบี่ไป จิ่งจิ่วถามว่า เพราะเหตุใด ถงหลูกล่าวว่า เพราะว่าหลิวสือซุ่ยฆ่าลั่วไหวหนัน กล่าวจบเหลือบมองไปเจ้าแวบหนึ่ง สายตาทอแววผิดหวัง แต่ไม่กล่าวกระไรอีก หากสะบัดหน้าจากไป จิงจิ่วกล่าวว่า มันทราบเรื่องแล้ว ใช่ ไม่เช่นนั้นมันสมควรขอบคุณพวกเราที่ปล่อยให้ศิษย์พี่ใหญ่มีชีวิตอีก3 ปี ไปเจ้าฉลาดหลักแหลม ย่อมทราบว่าเขาหมายถึงเรื่องใด ยามนั้นกล่าวอีกว่า แต่ว่าข้าพเจ้าไม่เข้าใจ มันเมื่อทราบว่าเรื่องเล่าที่ศิษย์พี่ใหญ่บอกออกมาไม่เป็นความจริง ไฉนยังโกรธแค้นถึงเพียงนี้ จิงจิวกล่าวว่า เพราะว่าในข้อเท็จจริง ลั่วไหวหนันผิดต่อพวกเรา แต่ไม่เกี่ยวข้องกับมัน ถึงยังไงมันได้รับการช่วยชีวิตจากลั่วไหวหนัน ไปเจ้าก็กล่าวว่า ตอนนี้ข้าพเจ้าไม่ทราบว่าศิษย์พี่ใหญ่เป็นคนเยี่ยงไรกันแน่ กล่าวจบคำก็นิ่งเงียบงันไป จิงจิ่วกล่าวว่า ข้าพเจ้าก็ไม่ทราบ เขาเพียงพบหน้าลั่วไหวหนันแวบหนึ่ง โดยกั้นไว้ด้วยลมหิมะ100 วา อาจารย์อากลับมาแล้ว อาจารย์อาใด อาจารย์อาคนเล็ก อาจารย์อาจิงจิว ใช่แล้ว ใต้แสงอาทิตย์ยามเที่ยงสาดส่อง ธารล้างกระบี่ สว่างขาวโพลน ดูไปไม่คล้ายแส้สีทอง หากคล้ายสายคาดหยกเส้นหนึ่ง ในหอห้องริมธารล้างกระบี่ บังเกิดเสียงอุทานดังระงม ศิษย์ที่พักอาศัยที่หอล้างกระบี่10 กว่าคน เบียดเสียดมาที่ริมหน้าต่าง มองดูเรือกระบี่ที่เหินร่อนลงมาอย่างช้าๆ